สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เสี่ยวอ้ายก็ไปป่วนแม่อีกแล้ว แม่ฉันที่กำลังจะปอกมะฮุ่งใส่กล่อง แล้วเสี่ยวอ้ายก็คือขึ้นมาเก้าอี้เลย มันไม่มีที่วางค่ะคุณค่ะ แม้แต่มะฮุ่งเราก็อยากกินเลย นางก็ไม่รู้จะได้ยังไง เพราะว่ามือข้างนึงก็ถือกล้อง มือข้างนึงก็ถือมะฮุ่งกับมีด แล้วคือก็ต้องใช้เท้าเตะเก้าอี้ ดูสภาพก็คือไม่ลุกนะ เสี่ยวอ้ายดูก็ต้องทำแบบนี้ก็คือถึงไป หัวเราะทั้งน้ำตา เพราะว่าเก้าอี้มันถืกขาค่ะ ขาฉันนี่แหละ พอตกแลงก็พาเด็กๆเข้ากรงค่ะ แต่ที่ไหนได้เจ้าเสี่ยวเอ้อหาย ก็เข้าใจได้ความไม่อยากเข้ากรงแล้ว กินข้าวเสร็จก็คือรีบลงบ้านไปเลย แล้วคือเรียกยังไงก็ไม่ขึ้นมา หาทั่วบ้านก็ยังไม่เจอ และดูสภาพการนอนแมวบ้านเรานั้น อื้อหือ เจ้าเสี่ยวฟูของฉัน ไม่มีคำว่าเผื่อแผ่ใครได้นอนได้เลย นอนขวางโลกขวางบ้านมาก เสี่ยวอ้ายน่ะนางจะชอบไปนอนชั้นบนนะทุกคน และการจะขึ้นไปนอนของเขานั้นก็ค่อนข้างยากลำบากดูนะ ก็คือไม่ได้เหยียบนะ ก็คือเอาทำความสะอาดให้ตัวเองหนึ่งกรุ๊ป แล้วดูแขน แขนเจ้าเสี่ยวฟูก็ออกไปนอกกรง เจ้าเสี่ยวไปก็นอน อ้าว เช้าวันต่อมาแล้ว นี่คือ security ประจำบ้าน แล้วฉันจะบอกว่าคลิปนี้ถ้าคุณดูจบคุณจะเห็นว่ามีแมวขี้งอนหนึ่งตัว ดูหน้าเจ้าเสี่ยวไปสำหรับเช้านี้สิ มันน่ารักนะเวลาเห็นแมวหยีตาแบบนี้อะ เสี่ยวไปเดี๋ยวนี้คือพูดง่ายมาก เชื่อฟังค่ะ ค่อนข้างติดนะ ไม่รู้ใครติดใครแหละ ฉันว่าฉันน่าจะติดมันหรือมันติดฉันนะ ตอนแรกค่อนข้างกังวลว่านิสัยเขาจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนหลังจากทำหมัน แต่ตอนนี้รู้สึกว่าคิดถูกแล้วที่พาไปทำหมัน เพราะว่าเขาดีขึ้นมากค่ะทุกคน ไม่หนีเที่ยวกลางค่ำกลางคืนด้วยเดี๋ยวนี้นะ ที่บ้านก็จะเหลือเสี่ยวฟูตัวเดียวที่ยังไม่ทำหมันนะคะทุกคน นิสัยของฟูกับไปนี่คือต่างกันมากค่ะ ตัวหนึ่งนี่คือตอนยังไม่ทำหมันนะคือไปเป็นไปค่ะ ไปให้สุดขอบฟ้าเลย อีกตัวหนึ่งก็คืออยู่นิ่งไม่ไปไหน แทบไม่ขยับ อ๋อ แล้วก็เผื่อคุณผู้ดูมาใหม่ที่ยังไม่รู้นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้คือแมวบ้านเราทำหมันไปแล้วสามตัว เสี่ยวฟูยังไม่ทำนะ เหลือตัวเดียวที่ยังไม่ทำ เสี่ยวอ้าย เสี่ยวเอ้อ เสี่ยวไปทำหมันเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำให้ครบทุกตัวนั่นแหละ เพราะว่าเราก็กลัวว่าแมวบ้านเราก็จะไปเป็นภาระให้แมวบ้านคนอื่นเขา กลัวว่าเขาจะไปฟีเจอริ่งกันเนาะ แล้วไปเพิ่มลูกเพิ่มหลานให้บ้านคนอื่นเขา เพราะว่าเราก็เคยเป็นประสบการณ์แบบนี้มาก่อนไง เห็นแต่หัวแล้วตัวไปไหนคะ อ๋อ ตัวอยู่นี่ค่ะ เหยียบหลังอยู่ แล้วทุกคนค่ะ ก็มาถึงเช้าวันต่อมา ฉันบอกไปแล้วไงตั้งแต่ต้นคลิปว่ามีแมวงอนเราหนึ่งอัตรา และเป็นการงอนที่หนักมากค่ะ ไปเล่นแล้วก็ไม่เรียกเจ้าเสี่ยวไปด้วยนะ ทิ้งเจ้าเสี่ยวไปอยู่บ้านตัวเดียว สาเหตุที่งอนก็มาจากที่ว่าเมื่อวานนี้เขากินปลาหมึกเยอะแล้ว เราก็เลยว่าแบ่งให้ตัวอื่นกินบ้าง เหมือนเขาจะงอนเรา ใช่ค่ะ เจ้าเสี่ยวฟูค่ะ งอน งอนหนักมาก อันนี้นะคิดเอาเองนะ ประมาณว่าเรานะไม่ได้ให้เขากิน แต่ว่าเขาก็กินเยอะแล้ว เราก็ให้เจ้าเสี่ยวอ้ายกับเจ้าเสี่ยวไปกินเนาะ แล้วก็ให้แม่เขากิน แล้วบอกว่าไม่ให้กินแล้วนะ พอแล้ว เขางอนฉันทุกคน งอนอะไรขนาดนั้นน่ะ ตอนเช้าก็ค่อนข้างเฉยชา เรียกขึ้นมากินข้าวก็ไม่กิน นี่คือตามไปอุ้มขึ้นมาในเนี่ยสภาพคือไม่อยากนั่งใกล้เลย คืออยากจับก็ไม่ให้จับ จะเดินหนีอย่างเดียวอะ หลายๆคนก็จะถามว่าทำไมถึงคิดว่าแมวงอน เธอคิดไปเองหรือเปล่า ก็คือจริงๆแล้วเจ้าเสี่ยวฟูอะไม่ใช่นิสัยแบบนี้นะทุกคน ทั้งไม่สนใจเรา เรียกขึ้นมากินข้าวก็ไม่มา เรียกด้วยอาหารซองก็ไม่มา อุ้มค่ะ อุ้มได้นะคะ แต่ว่าเขาถีบฉันค่ะทุกคน โอ้โห เรานี่หนักมากเลย ไม่อยากมองหน้ากัน ถึงขั้นทำความสะอาดไม่หยุดไม่หย่อน ไปทุกคน พรุ่งนี้มาลุ้นต่อว่าจะง้อสำเร็จไหม สำหรับวันนี้นะไปแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย